โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookierun Kingdom นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะก็ เปิดหัวกันด้วยการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีพิมพ์วิเศษ มีอยู่ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ ไอแบบธรรมดา ร้อยห้าสิบ อันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะ สุ่มแค่ ยี่สิบ ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าสุ่มแบบธรรมดาไปมันจะ ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ อืม ก็จะลองสุ่มแบบ ยี่สิบ ดูเรื่อยๆครับ เพราะว่าสุ่มแบบ สุ่มแบบไอ้ธรรมดามันน่าจะแบบ ได้แต่พวกตัวระดับคอมมอนปะ อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฟึบ โบะ อุ้ย นี่ไง แม่มดตาหวาน โอเค <coughs> มาแล้วครับผม ก็ผมไม่ทันได้มองเมื่อกี้มีกี่ตัวนะครับ อืม แต่ก็ได้แน่ๆหนึ่งตัวนะแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับ ฟึบ เปิดประกอบนะครับผม นี่ คอมมอน ตัวโคตรเกิมอ่ะ โอเค มา เดี๋ยว ไปต่อเลยไหมทุกคน ตัวไม่แค่ระดับคอมมอนนะ ฟืบ โบ๊ะ อุ้ย อันนี้ได้หินวิญญาณนะครับ เอาไว้อัพได้เนาะ ปึ้ง อันนี้ได้อะไรครับ เป็นแบบสีม่วงนะครับผม อันนี้คือ หุย เฮ้ย ตัวโหดป้าแบบนี้ แอนิเมชันเยอะแบบนี้ตัวโหดป้า ปึ๊บ <coughs> ปึ๊บ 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 ตึม หัวใจครับ เป็นไอตัวโล่ปะ เชด เนี่ย โคตรเฟี้ยว โอ้ อันนี้คือผมได้เลยเนี่ย โอ้ ระดับ Ancient นะครับผม เป็นระดับ Ancient นะ ตัวที่ผมได้เมื่อกี้ เฮ้ย ได้ระดับ คุกกี้ระดับเทพมันเลยนี่หว่า ระดับ Ancient โคตรเฟี้ยวอะครับ อืม ดวงโคตรดี โอเค เดี๋ยวเราเปิดต่อเลยครับ ฟึบ ปึ้ง เปิดมา โอเค หมดแล้วนะ นี่ครับ ก็ได้ระดับ Ancient มาหนึ่งตัวนะครับ มา ต่อมาครับ เหลืออีก สิบ อันนะครับผม ก็ สิบ อันนี้ ขอบึ้มบึ้มสบึ้มบึ้มบั้มนะครับผม กดเลย มาครับ มาครับ ชืบ โบ๊ะ ฟึบ มาไหมรอบนี้ ผมไม่เห็น อ๋อ หมอแม่มดมันตาสีแดง แปลว่า ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษเนาะ ถ้าแม่มดมันตาสีแดงอะ ผมว่านะ เดี๋ยวลอง ลอง ลองเปิดเรื่อยๆดู เผื่อ เผื่อมีสักตัวหนึ่ง นะครับ <coughs> เผื่อมีสักตัวหนึ่งก็ยังดี แต่ตาสีแดงน่าจะไม่ได้อะไรนะครับ อืม ถ้าแม่มดตาแดงน่าจะไม่ได้อะไร อุ้ยนี่ไง ได้ไอ้วิญญาณมา หินวิญญาณ ฟึบ โอเค ปึ๊บ นี่ได้หินวิญญาณ epic มา โอเค ก็คือถ้าแม่มดตาแดงอ่ะ ก็แปลว่าดวงซวย <laughs> นะครับ ถ้าแม่มดตาแดงก็แปลว่าดวงซวยนะ โอเค เมื่อกี้ผมได้ตัวมา เอ้า มันไม่ใช่ตัวเหรอ โอ้โห มัน อ๋อ มัน โอ้ไอ้นี่ มันเป็นหิน หินอเวกเหรอ เหมือนแบบปลุกพลังเพิ่มเนี่ย โอ้โห จบเลย ผมก็นึกว่าได้ตัวมา อุตส่าห์ดีใจเกอร์ โอเค มา ก็ <coughs> ผมได้ทำการเปิด part นะครับ แล้วก็ เอ่อ ได้ อันนี้มันคือบัตรอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นหินเลือก แล้วก็หินเลือก epic เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดตัว แต่เลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนนะ ตัวไหนมันเก่งๆบ้าง ผมไม่รู้เลยนะครับ อืม โอเค แต่ผมคิดว่าผมจะเลือกตัว main เก่าผมนะ ตัว main เก่าผมมันจะเป็นตัวถือค้อนตัวเหมือนหมา ตัวเป็นเค้กอะอ๋อ นี่นี่นี่ มันชื่อชาวปะ นี่ ชาวส์โคตรเฟี้ยว โอเค ก็เลือกมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือกล่อง อืม ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วไหม น่าจะเป็นของจิปาถะทั่วไปนะครับ นี่เป็น บี ที เอส ก็ไว้ก่อนเลย ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร อืม เพิ่มประกาศจับเหรอ ทำอะไรได้ อันนี้คือผมกลับมาเล่นแบบไม่มีความรู้เลยนะ เออ น่าจะต้องต้องใช้เวลาศึกษาเพิ่มหน่อยนะว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้บ้าง และตอนนี้ผมเปิดเลย มา มาครับ ปึ๊บ บุ๊บ ก็คือถ้าแม่มดไม่หันมาเนี่ยก็แปลว่าเกลือเหมือนกันใช่ไหม น่าจะใช่นะ ถ้าคือถ้าแม่มดไม่หันก็ ก็เท่ากับว่าเกลือเหมือนกัน เปิดต่อครับ เอาให้หมดเลยทุกคน เอาให้หมดเลยครับ เอาให้หมด ปุ๊บ โอ้โห ไม่หันอีกแล้วนะ โอเค มาและตัดภาพมาที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ผมได้ทำการเปิดเล่นๆนะครับ คือ <laughs> ไม่ไม่คิดว่าจะได้ด้วย นี่ครับมาแล้ว คุกกี้โฮเบอร์รี่ หวังว่ารอบนี้เนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะเฮ้ย มีแวว มีแววได้ตัวเก่งทุกคน มีแววได้ตัวเก่ง ฟึบ ปุ้ม โอ้โหระดับ epic สวย <coughs> รอบนี้น่าจะได้ตัวเลยปะ ขอให้เป็นตัวเลยเถอะนะครับ อืม ก็ ต้องบอกก่อนว่าช็อตนี้เนี่ย ผมได้เปิดคุกกี้ระดับธรรมดาไป ก็จากร้อยห้าสิบอันเนี่ย ก็เปิดมาจนอุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะ ตัวระดับบีดหรอ ใช่ปะ ใช่ไหม อุ้ย อลังการมาก นี่แหละ เชี่ย มันมาจริง เฮ้ย โคตรเฟี้ยวเลย คุกกี้ชาโดมิวโอ้แคปรูปเลยครับอย่างนี้ เฮ้ย เนี่ยผมกดอันเนี้ยไปร้อยอันแล้วอะเหลืออีกห้าสิบอันสุดท้ายละ เฮ้ยเนี่ย อุ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย ถามจริงมันดีกว่า มันดีกว่าพิมพ์วิเศษอีกนะ แบบดีกว่ากดแบบ กดแบบไอ้กดแบบอันแรกอะที่ผมกดไปอะกับ ไอ้ระดับไอ้อีกอันหนึ่งอะโชคชะตา เฮ้ย ของดีนะ มันมันมากองอยู่นี่หมดเลยเหรอ เนี่ยกดข้าม ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ อ๋ออันนี้เริ่มเกลือละ อันสุดท้ายครับ โอเค เฮ้ย โคตรดีอ่ะทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวผมพามาดู ตอนนี้ก็เล่นไปได้สักพักละ ก็เวลสามสี่อ่ะทุกคน กดคุกกี้พุทผมได้ผมได้ของดีมาเยอะมากนะ จาก จากที่สุ่มอันนั้นไปร้อยห้าสิบอันอะแบบแบบธรรมดา สุ่มไปสุ่มไปร้อยห้าสิบได้ระดับบีดมา เวอร์ปะได้ระดับบีดแถม เนี่ย เฮ้ย นั่นไง ผมได้ตัวมาเลยครับ เนี่ย แล้วก็ก่อนก่อนหน้าที่จะอัดคลิปอะคือได้ legend มาด้วยนะ ก็คือตัวน้ำแข็งนั่นแหละ เนี่ย หุยโคตรดีอะ เนี่ยไอตัวนี้น่าจะเก่งนะ ดูทรงดูน่าจะเป็นตัวร้ายด้วยเนี่ย แต่ตัวดีตัวร้ายไม่สนผมเอาหมด ขอแค่เก่ง เนี่ย แล้วก็เนี่ยดูผลประกอบการดิร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอันนะผมได้ epic มาเต็มเลยอะไม่ถือว่าโอนะ ถือว่าเฟี้ยวนะทุกคน ไม่แย่นะ เนี่ยผมได้ตัวนี้มาด้วย แล้วดูท่าทางจะเก่งด้วยนะตัวนี้ เป็นตัว damage เหรอ อืม นี่ครับ ไอตัวนี้ผมก็อัพขึ้นหนึ่งดาวได้แล้ว วิ rate rate ดีกว่าไออันบนสุดกับอันล่างสุดอีกนะ แบบธรรมดาสุ่มแบบธรรมดาทุกคน อุ้ย เนี่ยผมเลื่อนผมเลื่อนดาวได้เลยอะ่ะ ปึ๊บ ปึ้ง เนี่ย บวกเพิ่มมาหนึ่งดาว แล้วก็ผมสามารถที่จะ awake ได้ด้วยนะ เนี่ย ฟืบ จึ้ง บัม awake แล้วครับ หยินหยางมาแล้ว ฟึบ ฟืบ ปึ้ง โอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ เชี่ย เฮ้ย ผมต้องมีสามสิบอันถึง awake ได้อีกรอบหนึ่ง อืม เฮ้ย <coughs> เชี่ยดวงโคตรดี เนี่ย ทีมผมเติบโตขึ้นจัดเลยอ่ะ ดูดิ ผมแค่ ผมแค่เติมซื้อ part ไปอันเดียว แล้วก็เก็บเก็บของมาทั้งหมดเลย เฮ้ยถือว่าโอนะ โอเค เดี๋ยวมาลอง test กับด่านหน่อยไหมเฮ้ย ได้ของดีก็ต้อง test ดิ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องจัดตั้งค่าทีมปะต้องจัดตั้งค่าทีมก่อนทึบ แล้วก็เอาตัวนี้เข้ามานะครับ เอาแทน แทนตัวอะไรดีอ่ะ ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ไอ้นี่แทนตัว บี ที เอส เนาะ เท่านี้ก็น่าจะโอเคป่ะ อืม เดี๋ยวผมขอลองจัดเอารีเจนเข้าด้วยนะ เท่านี้ทีมก็ เท่านี้ทีมผมก็ตึงแล้วป่ะ ไอตัวนี้ก็ยังดีอยู่ ไอตัวสีดำ เอาไอ้นี้ออก <coughs> โอเค ใช้ทีมแบบนี้แล้วกันนะ อุ้ย ระดับบีดออกครับทุกคน มาครับ เดี๋ยวเราลองเล่นด่านเลยปุ๊บโอ้ยโคตรโกงอ่ะ บึ้ม อุ้ยแรงแรงอุ้ยเท่ อุ้ยโคตรสวย เท่จัด <coughs> อุ้ยโห แล้วดูกรอบดิ ดูกรอบของไอตัวสีแดงดิ เป็นแบบสีทองอะครับ อุ้ย นี่อ่ะ โอ้ โคตรเก่ง อุ้ย ตัวโคตรเก่งครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาในการเล่นเพิ่มหน่อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน เจอกันครับ